อันนี้จะเป็นการสร้างโรงอาหารนี่ค่ะทุกคนอุ้ยมีโต๊ะรับประทานข้าวนะคะ มาพึบมาพึบถังขยะก็มา สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะคะ School Tycoon นั่นเองนะคะ School Tycoon โอ้โหจะบอกว่าของจองกันมากก็เป็นการสร้างโรงเรียนนั่นเองนะคะวันนี้พี่นิวจะรวยมากๆเพราะว่าพี่นิวเนี่ยจะมาเป็นเจ้าของโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะเอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปสร้างโรงเรียนกันเลยดีกว่านะคะด้วยสองมือของพี่นิวเองเราจะมาทำการสร้างโรงเรียนอันใหญ่โตกันนะคะไปเล่นกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมปแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวขยายแมปให้ดูนะคะโอ้โห จะบอกว่า เป็นอะไรที่สวยงามนะผู้สร้างคือแบบว่าทำแมปได้ดูสวยงามดีนะอยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะภูเขาลายล้อมเลยสี่ด้านเอาแหละรู้สึกว่าตอนนี้เราต้องทำการเคลมพื้นที่นะคะอ่ะพี่นิวก็เอ่อเคลมตรงนี้เลยดีกว่านะคะให้เป็นโรงงานของเราเฟิร์ฟเนี่ยอ่าตอนนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการเคลมพื้นที่แล้วนะคะเดี๋ยวนะมันมีกล่องอะไรอยู่หน้าบ้านเราก็ไม่รู้นะคะมันบอกว่าให้เราไปเคลมนะทุกคนอุ้ยอุ้ยได้ตังค์เหรอได้มาประมาณสี่ร้อยกว่าเหรียญนะคะสี่ร้อยหกสิบห้าเหรียญให้ตังค์เรามาฟรีๆเลยนะคะโอเคมันจะมีลูกศรชี้ให้เรานะคะไปตรงนู้นนะทุกคนไปที่การผลิตเครื่องจักรหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะลองดูนะฟึบ อุ้ย ว้าวโหเป็นอะไรเนี่ยเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารเลยนะคะแล้วดูนะคะมันเหมือนกับว่าเอ่อมีคล้ายๆกระดาษนะออกมาจากเครื่องจักรนะคะ แบบนี้นะทุกคนนะนี่เป็นคล้ายๆกระดาษออกมาจากเครื่องจักรแล้วก็ไหลไปตามสายพานแบบนั้นแล้วลูกศรก็ชี้ให้เราเดินไปเอ่อ ตรงนี้นะคะต้องซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux คืออะไรอ่ะคือเราไม่ซื้อได้ไหมทุกคนอ๋อถ้าเกิดแบบว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราซื้อไอ้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการให้เราช่วยคลิกทำให้เครื่องจักรเนี่ยแบบว่าผลิตกระดาษออกมาได้ไวขึ้นนะคะแต่ว่าต้องจ่ายสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซึ่งเราไม่จ่ายนะทุกคนอ่ะต่อไปมันให้เรามาตรงนี้นะคะปึ๊บโอ้โหสร้างพื้นนะทุกคนพื้นเริ่มมาแล้วนะคะตอนนี้แล้วเราต้องไปเอาเงินตรงไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะต่อไปเนี่ยเราจะมาซื้อเครื่องจักรอันนี้กันนะคะอะไรเนี่ยอ่ะมาดูกันฟึบ ว้าว ว้าวเนี่ยมีตัว F ตัวเบลเลอร์เลยนะคะอ๋อเหมือนกับว่าเอ่อได้เกรด F นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นตัวปั๊มนะคะปั๊มใส่กระดาษที่มันออกมาจากเครื่องจักรอีกทีหนึ่งนะคะเป็นตัว F แบบนี้อ๋อ เหมือนเป็นเกรดนะ A B C D F อะไรแบบนี้นะคะใครได้เกรด A ก็ดีหน่อยนะคะอ๋อทุกคนรู้แล้วว่าเราต้องเอาเงินตรงไหน นี่ไงทุกคน เราต้องคลิกเองนะคะตรงนี้เงินถึงจะขึ้นมาโอเค เราต้องมาคลิกตรงกระดาษนะคะ เงินมันถึงจะขึ้นมานะคะ แล้วก็พี่นิวเข้าใจผิดนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อ สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือ มันจะเก็บเงินให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องคอยมาคลิกแบบนี้นะทุกคนนะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วอ่ะตอนนี้พี่นิวก็เงินขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย จะ สองพัน เหรียญแล้วนะคะไอ้เราก็งงว่าจะต้องไปเอาเงินตรงไหนอ่ะต่อไปแล้วก็ไปซื้อเครื่องจักรอันต่อไปเป็นเกรดดีนะคะ เกรดดีมาแล้วนะทุกคนนี่ ถ้าเกิดใครเรียนแบบ high school นะ หรือว่าฝรั่งฝรั่งหน่อยเนี่ย มันก็จะมีเกรด A B C D นะคะ ต่อไปนะเรามาสร้างเกรด C นะคะหกร้อยเหรียญฟึบนี่เครื่องจักรเกรด C มาแล้วนะทุกคน ในขณะที่เครื่องจักรเกรด B ราคา สองพัน เหรียญก็จัดไปเลยนะคะโอ้โห เกรด B ก็มาแล้ว รู้สึกว่าเครื่องจักรในแบบนี้สวยมาก เกรด B มาแล้วนะคะ เกรด B หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ โอ้โห เกรด B นี่แบบว่าราคาสูงมาก ต่อไปนะเราไปสร้างเครื่องจักรเกรด A นะคะ เกรดนี้เป็นเกรดที่ใครๆก็อยากได้ ฟืบ โอ้โห เป็นสีฟ้าเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าเกรด A นี่คือจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะเกรด A ถูกปั๊มใส่กระดาษเข้าไปแล้วนะ มาดูกันว่าเกรด A มูลค่าเท่าไหร่ ฟืบ ร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ โอ้โห เยอะอยู่ เยอะอยู่ ต่อไปเรามาสร้างตรงนี้กันอะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย อ๋อ เป็นกำแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้คืออะไร อ่า นี่ก็เป็นกำแพงขึ้นมา สุดยอด อันนี้ล่ะ ฟึบ ก็เป็นกำแพงขึ้นมาอีกนะคะ โอ้โห เริ่มมา เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวพี่นิวขอสร้างด้านนี้ให้เสร็จก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็นกำแพงอีกนะคะ ฟึบ อ่า เป็นกำแพงสูงขึ้นไปอีก อ่า อันนี้นะคะ grading room นะ หกร้อย ฟึบ อ๋อ เป็นประตูนะคะ อันนี้นะคะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ ลองดู ฟึบ อ๋อ เป็นประตูเหมือนกันนะคะ อันนี้อ่ะ ฟึบ ฮะ what that อ๋อ แค่คำว่า grading room นะคะ grading room ก็ห้าร้อยแล้วนะทุกคน อ่ะ ต่อไปน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของประตูนะ ฟึบ อ่า ประตูนะ แค่บานประตูแค่นี้ก็พันห้าร้อยเหรียญแล้วนะทุกคนนะ อ่ะ เอาล่ะทุกคน พี่นิวว่าพี่นิวนะคะ ต้องทำการ เอ่อ ซื้อ game pass แล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะใช้เวลาสร้างโรงเรียนประมาณ แปด ปีก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นิวก็ซื้อเป็นนี่ดีกว่า Infinity Money นะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ ก็คือจะบอกว่าราคามันก็สูงอยู่นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อีกบาทหนึ่งก็พัน Robux แล้วนะคะ จัดไปนะเพื่อทุกคนเลย เย้ เรียบร้อยนะคะ จะสังเกตว่าตรงนี้มันเป็นอ่า Infinity ไปเลยนะคะ เงินตรงนี้นะคะ จะไม่ขึ้นเป็นตัวเลขแล้วนะ ไม่ว่าเราจะกดอะไรก็ตามนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นตัวเลข พี่นิวสามารถสร้างได้ทุกอย่างนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรอการปั๊มเกจจากกระดาษนะคะ โอเคไปเลยนะทุกคน ฟืบนะคะ นี่ค่ะ เป็นกำแพงอะไรแบบนี้นะ สร้างไปทุกคนนะ ฟืบ ฟืบ โอ้โห สุดยอด สร้างได้อย่างเมามันมากเลยนะคะ โอ้ ตรงไหนเป็นตรงไหนก็ไม่รู้แหละ นี่ค่ะ ตอนนี้นะ เพดานเริ่มมาแล้ว เพดานเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่นิวสามารถสร้างได้แบบ Infinity เลยนะทุกคนนะโอ้โห สุดยอดเนี่ยตรงด้านนู้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยราคาหมื่นห้านะคะฟืบโว้วอ๋อมีเครื่องจักรมาอีกเหรอ โหทุกคนแบบนี้นี่คือเยอะมากเลยนะคะระหว่างนี้นะเครื่องจักรแล้วก็ทำการปั๊มเกจไปก่อนละกันอ่ะจะสังเกตว่าห้องปั๊มเกจพี่นิวเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปที่ห้องอื่นกันนะทุกคนอันนี้อะไรก็ไม่รู้เป็นบันไดเหรอ โอ้มีบันไดชั้นสองขึ้นไปด้วยนะคะเดี๋ยวขอจัดการชั้นแรกให้หมดก่อนละกันนะคะอันนี้คือห้องแลบนะทุกคนนะ เราก็จัดไปเลยนะคะโอ้โหห้องแลบ มีเครื่องมือทดลองเพียบเลยนะทุกคน Infinity Infinity ไม่ต้องรอเงินนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่รอเงินนี่คือขอบอกเลยนะคะว่าสิบปีก็ยังไม่เสร็จนะคะอ่ะอันนี้คืออะไรฟึบโต๊ะนะคะเดี๋ยวบอกนะว่าห้องแลบเราเสร็จแล้วอ่ะห้องแลบเราเสร็จแล้วนะมีประมาณนี้อุ้ยเหลือโต๊ะอันนึงอึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยอันนี้คือห้องอะไรฟึบโอ้โหรู้สึกว่ามีหลายห้องเหลือเกินนะคะทุกคนเนี่ยทุกคนโหเอาไว้เดี๋ยวน่าจะเป็นห้องเรียนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องเรียนธรรมดาอ๋อเป็นห้องเรียนจริงด้วยแล้วก็จะมีพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรแบบนี้นะคะเต็มไปหมดเลยโอ้โหโต๊ะเพียบโต๊ะเพียบนี่คือแบบว่าเราสร้างโต๊ะจนเต็มห้องเลยนะคะโอ้โห คิดถูกมากเลยที่ซื้อ Infinity เนี่ยเฮ้ย คือมันแบบว่าโอ้โหต้องใช้เวลาสร้างนานน่าดูนะคะอันนี้คืออะไรโอ้โหมีหลายห้องมากทุกคนถังขยะก็มานะคะถังขยะก็สร้างเหมาะกับการเป็นแบบว่าเจ้าของโรงเรียนจริงๆนะคะจ่ายเงินถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะทุกคนนะโอ้โหนี่คืออะไรสนามบาสนะคะ สนามบาสทุกคนเราสร้างสนามบาสเองกับมือนะทุกคนนะเออเนี่ยทุกคนนะสนามบาสด้านนอกด้านนอกอ่านี่น่าจะเป็นเอ่อโรงอาหารนะคะนี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นการสร้างโรงอาหารนี่ค่ะทุกคนอุ้ยมีโต๊ะรับประทานข้าวนะคะ มาพืบมาพืบถังขยะก็มา สร้างอย่างเมามันมากเลยนะทุกคนนะโอ้รู้สึกว่าตัวเองสร้างมันมากอันนี้ก็จะเป็นในโซนของการตักอาหารนะคะนี่เวลาใครจะมากินข้าวก็มาตักอาหารตรงนี้มีโซนโต๊ะอีกนะคะฟึบโอ้โห นี่ค่ะโรงอาหารพี่นิวก็เสร็จแล้วมาดูโซนนี้กันนะคะอ่าฟึบบันไดนะคะอันนี้คืออะไรออฟฟิศนะคะโอ้โหออฟฟิศคุณครูเหรอรู้สึกว่ามันเยอะมากอันนี้ห้องสมุดนะคะห้องสมุดก็มาทุกคนนะอันนี้คือห้องสมุดฟึบอ่าโอเคเข้ามานะคะโอ้ห้องสมุดมาดูกันห้องสมุดโอ้โหหนังสือชั้นหนังสือมาเพียบนี่มีที่อ่านหนังสือโต๊ะอ่านหนังสือนะคะอันนี้คือประตูโรงเรียนนะคะฟึบเรียบร้อยออกไปอันนี้คือด้านหน้าโรงเรียนแล้วมาดูกันมีอะไรบ้างโอ้โหโอ้โหทุกคนก็จะเป็นแบบว่าด้านหน้าโรงเรียนนะคะ ฟึบซื้อไปซื้อไปนี่ค่ะมีเก้าองเก้าอี้ให้นั่งนะคะต้นไม้ต้นไม้ก็มานะคะทุกคนส่วนด้านนี้คืออะไรด้านนี้บอดแดดอ๋อเป็นพุ่มไม้นะ <laughs> พุ่มไม้ก็มีอันนี้คือ bus stop นะคะเป็นรถบัสรับส่งนักเรียนสองแสน coin นะคะเนี่ยโอ้โห อ๋อเป็นที่นั่งรอนะคะที่นั่งรอเวลารถบัสมารับนะคะยังไม่หมดนะคะอันนี้ก็ของเรานะทุกคนเนี่ย ฟืบฟืบอะไรก็ไม่รู้อ๋อเป็นกระจกหน้าต่างนะคะอันนี้คืออะไรมาดูกันฟืบโอ้โห มีไปต่ออีกนะคะเนี่ย โซนสนามเด็กเล่นนะทุกคนมัน Amazing มากเลยเป็น map tycoon ที่สร้างเยอะที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเล่น map tycoon มาเลยนะคะนี่ค่ะมันก็จะเป็นสนามเด็กเล่นอันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์นะทุกคนห้าแสนบาทสไลเดอร์ราคาห้าแสนบาทนะคะสามารถเล่นอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเล่นได้จริงปะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เล่นไม่ได้จริงนะอันนี้คือโรงอาหารนะที่เราสร้างไว้นะอันนี้คือโรงอาหารนะคะประมาณนี้อ่าแล้วก็มาดูด้านหน้าโรงเรียนกันดีกว่านะคะนี่คือด้านหน้าโรงเรียนของเราอ่า และพี่นิวก็สร้างโรงเรียนของตัวเองสำเร็จแล้วนะทุกคนโอ้ยโรงเรียนใหญ่มากทุกคนโอ้โหพอพอมองกลับไปนี่คือโรงเรียนตึกเบลเลอร์เลยนะคะนี่พี่นิวสร้างโรงเรียนได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยอ่าทุกคนหลังจากที่พี่นิวสร้างโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะแต่มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นเรานะคะสามารถผลิตนะคะผลิตนักเรียนได้เองด้วยนะทุกคนนี่พี่นิวเพิ่งมาเห็นนะคะไม่ใช่แค่นักเรียนยังสามารถผลิตครูได้ด้วยนะคะแล้วก็ผลิตคนทำความสะอาดโรงเรียนนะคะอะไรประมาณนี้แล้วก็ผลิตพ่อครัวที่อยู่ในโรงอาหารโรงเรียนด้วยว้าวสุดยอดโอเค รู้สึกว่าการที่เราเนี่ยจะเอานักเรียนออกมาเนี่ยต้องใช้เงินสามร้อยเหรียญ ต่อคนนะคะเรียกว่าต่อคนเลยดีกว่านะคะซึ่งพี่นิวมีเงินแบบเอ่อ infinity อยู่แล้วนะคะเราก็บวกเพิ่มไปเลยนะคะจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนแล้วนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วเย่โอเค ตันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหกคนนะคะต่อไปก็จะเป็นคุณครูนะคะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคนเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนะอ๋อเดี๋ยวนะมันจำกัดบุคลากรได้หนึ่งร้อยแปดสิบหกคนเหรออ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอานักเรียนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะแล้วก็บวกครูเพิ่มไปอ๋อโอเคมันจำกัดบุคลากรในโรงเรียนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหกคนต่อไปก็จะเป็นเอ่อรถบัสนะคะเอ่อพี่นิวขอเพิ่มสักอ่าห้าคันแล้วกันนะคะต่อไปจะเป็นคนขับรถบัสก็ห้าคนนะคะต่อไปเป็นโค้ชนะคะโค้ชแบบว่าอารมณ์เหมือนครูสอนกีฬาหนึ่งคนนะคะจะสังเกตว่าเนี่ยนักเรียนนะคะเดินไปเดินมาเต็มโรงเรียนเลยนะคะความใฝ่ฝันอันสูงสุดของเราก็เป็นจริงนะคะเพราะว่าเราได้มีนักเรียนนะคะมาเรียนที่โรงเรียนของเราแล้วซึ่งพี่นิวก็ได้ซื้อรถบัสไว้ประมาณห้าคันนะคะอ่าเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปดูในโรงเรียนดีกว่านะคะฟึบเนี่ยเข้ามาดูในโรงเรียนโอ้โห นี่ค่ะก็จะมีนักเรียนนะคะมาเรียนเต็มไปหมดนะว่าแต่ทำไมนักเรียนเราวิ่งอยู่กับที่ก็ไม่รู้นะคะเนี่ยนักเรียนวิ่งอยู่กับที่นะแล้วบางคนขึ้นไปอยู่บนตู้ล็อกเกอร์นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงอาหารเรากันดีกว่านะคะโรงอาหารเรานะคะมีใครมานั่งกินไหมไม่มีแต่ที่รู้คือตอนนี้ มีพ่อครัวนะคะกำลังทำอาหารกันอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะพ่อครัวทำอาหารอยู่ใส่แมสปิดปากด้วย อันนี้พี่นิวขึ้นมาดูบนชั้นสองนะคะโอ้นี่ไงกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย <gasps> นั่งกันเต็มเลยนะกำลังเอ่อเรียนวิชานี้อยู่นะคะ มาดูห้องคอมพิวเตอร์กันห้องคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่มีใครมาเรียนนะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องการแสดงนะคะ ก็ยังไม่มีคนนะแสดงว่าแสดงว่านักเรียนนะอยู่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองกันนะคะ อยู่ตรงนี้กันเพียบเลยนะคะ <laughs> โอ้โห นั่งกันเต็มทุกเก้าอี้นะคะอ่ะก็เอาละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนนะคะเข้ามาเล่นใน map เอ่อ School Tycoon นะคะก็เป็นอีก map หนึ่งที่สนุกมากทีเดียวนะคะแล้วก็เป็น map ที่มีการสร้างหรือว่าการผลิตนะเยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่ใหญ่โตนะคะแล้วความฝันของพี่นิวก็เป็นจริงนะกับการเป็นเจ้าของโรงเรียนนั่นเองนะคะสุดยอดมากเลยเอาละค่ะถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้นะคะสนุกมากกันแบบนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ อ่ารู้สึกว่าตอนนี้เอ่อคลาสเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็โอ้โหเรียงแถวกันไปไหนเนี่ยเรียงแถวกันไปไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวตามนักเรียนไปนะคะอ๋อบางคนก็มาเรียนวิชานี้กันนะคะ วิชาอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอออกไปดูหน้าห้องก่อนดิ อันนี้คือวิชา testing room นะคะอาจจะแบบว่ามาสอบกันอะไรแบบนี้นะแล้วนี่คือคุณครูนะโอ้โหคือศาสตราจารย์นะมีหนวดเฟิ้มเลยนี่ค่ะนักเรียนก็ตั้งใจเรียนกันอย่างขมักเขม้นนะคะ ในแบบนี้นักเรียนใส่แมสด้วยนะทุกคนใส่แมสด้วย <laughs> โอ้โห นักเรียนใส่แมสนะทุกคนนะสุดยอดเลย